สวัสดีค่ะ tuniez แปดสิบสาม นะคะ วันนี้ตูนจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ก็คือ Eucerin นะคะ เป็น dermo Purifyer Correct and Cover Stick นะคะ หรือเรียกกันสั้นๆว่า ซี ซี Stick นั่นเองนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แท่งๆ หลายคนถามมาว่าเจ้า Eucerin ซี ซี Stick เนี่ยมีความโดดเด่นยังไงต่างจากพวกคอนซีลเลอร์ทั่วไปยังไง เดี๋ยวตูนจะมาเล่าให้ฟังกันว่านะคะ ตัวนี้มันมีคุณประโยชน์อย่างไร แล้วก็วิธีใช้ใช้ยังไงนะคะ ก็เมื่อสักครู่นะคะ ต้นวิดีโอก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะ ว่าตูนจะรีวิวผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะ ก็นั่นก็คือ ซี ซี Stick นะคะของ Eucerin หรือที่เรียกว่า Correct and Cover Stick นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะที่ตูนเลือกมารีวิวเพราะว่ามันสามารถช่วยนะคะในการทั้งเป็นการลดสิวอักเสบและยังจะช่วยปกปิดนะคะ รอยสิวได้ด้วย โดยที่จะไม่ทำให้เกิดการอุดตันของสิวเพิ่มเติมนะคะ ตูนเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยทราบอยู่แล้วว่าเวลาที่เราเป็นสิวเนี่ยเราไม่ควรจะไปแต่งหน้าหรือว่าไปแบบกลบสิวอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าการกระทำแบบนั้นก็จะทำให้เกิดเป็นสิวอักเสบมากยิ่งขึ้น แต่ว่าเจ้า ซี ซี Stick ตัวนี้เนี่ยนะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อที่จะช่วยดูแลในจุดนั้นนะคะ ก็คือจะช่วยทำให้สิวอักเสบเนี่ยยุบลงนะคะ และยังจะช่วยทำให้เราสามารถปกปิดเจ้ารอยสิวที่เรากังวลได้ด้วยนะคะ ในระหว่างวันนั่นเอง ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ เดี๋ยวตูนจะ เอ่อ จริงๆแล้วช่วงนี้คือหน้าตูนไม่ได้เป็นสิวอักเสบแบบว่าจัดเต็มสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็จะมีสิวขึ้นบริเวณคางนะคะ แล้วก็ เอ่อ บริเวณข้างแก้มนะคะ ที่จะขึ้นบ่อยๆ เพราะฉะนั้นก่อนนอนตูนก็จะมีการทากลบนะคะ แล้วก็ช่วงบริเวณคางเนี่ยจะเป็นสิวที่ จะเป็น เอ่อ สิวดำๆแดงๆค่ะ ที่จะทิ้งรอยเอาไว้ เพราะฉะนั้นตูนก็ใช้ ซี ซี Stick ตัวนี้นะคะ ที่จะกลบหลังจากที่ตูนแต่งหน้า เพื่อที่ตูนจะออกไปอีเวนต์หรือว่าไปพบปะเจอผู้คนนะคะ เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนทราบอยู่แล้วแหละว่าการที่เรากลบสิวอะไรพวกนี้ค่ะ จะทำให้เกิดเป็นการอุดตันมากยิ่งขึ้น สามารถใช้ทั้งในการป้องกันรักษาสิวนะคะ ลดกังวลนะคะ พวกรอยสิวที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ อย่างตูนเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะเป็นสิวบริเวณช่วงคางค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นการที่ว่าบางทีกินกินอะไรแล้วก็กระเด็นนะคะ แล้วก็เช็ดบางทีแบบแต่งหน้าเมคอัพแล้วก็เช็ดไม่หมดนะคะ ก็จะเกิดเป็นพวกสิวแบบนี้ บางทีก็แปรงฟัน อาจจะเกิดจากการแปรงฟัน แล้วก็ยาสีฟันเนี่ยก็จะไหลลงมาบริเวณคาง จริงๆแล้วสิวบริเวณคางนี่ก็จะเป็นเรื่องของฮอร์โมนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งก่อนนอนแล้วก็ระหว่างวันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นการดีเลย เพราะว่าเพราะว่าบางทีระหว่างวันเนี่ยเราต้องเมคอัพออกไปใช่ไหมคะ เราจะไม่สามารถแต้มพวกยาสิวอะไรเงี้ยได้ แล้วก็มันจะทำให้เกิดแบบเป็นการลอกแห้งเป็นขุยเป็นคราบนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะสามารถใช้แทนพวกคอนซีลเลอร์ได้ แล้วก็ยังจะรักษาสิวไปในระหว่างวันที่เราออกไปทำ activity ได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูรีวิวแบบซูมๆกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้มี texture นะคะของ การปกปิดยังไงบ้างนะคะ เอาละค่ะ มาดูรีวิวกันนะคะ คือเจ้าตัวนี้นะคะ ให้ตูนพูดเป็นลักษณะของความง่ายก็คือว่าเขาเป็นคอนซีลเลอร์ที่ถูกออกแบบมานะคะ เป็นแบบ stick ที่จะช่วยลด การอักเสบของสิวได้ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการใช้เจลลดสิวแล้วก็ยังไม่หาย แล้วก็ต้องมานั่งกลบสิวด้วยคอนซีลเลอร์ปกติทั่วไปเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้เกิดการอุดตันของของสิวนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งจะช่วยทำให้สิวอักเสบ ยุบลง แล้วก็จะสามารถปกปิดพวกรอยสิวได้ภายในหนึ่งแท่งนี้ด้วย โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวตูนจะมาทำให้ดูนะคะว่า texture ของเจ้า ซี ซี Stick เนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ นี่คือเป็น texture ของเขาไม่ได้ไม่ได้แห้งจนเกินไปนะคะ เมื่อเรากดทาแล้วเนี่ย ก็จะให้ texture ที่ค่อนข้างมีความชุ่มชื้นอยู่พอสมควรเลย จะสังเกตได้นะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นการก่อนที่เราจะ blend สีนะคะ เดี๋ยวตูนจะ blend ให้ดู เนี่ยแอบทาอีกอันนึงแล้วเดี๋ยวตูน blend ให้ดูนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ได้ทาเยอะขนาดนี้นะคะ เราก็จะแต้มสิวแค่เป็นบริเวณสิวนะคะ คือเมื่อเราเกลี่ยแล้วเนี่ย นี่นะคะ มันก็จะ blend ไปกับผิวได้ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวเห็นไหมคะ เนื้อครีมจะไม่ได้แห้งมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็จะสามารถปกปิด ได้พอสมควรเลย ซึ่งสีของเขานะคะ ก็จะทำให้สีจะค่อนข้างแบบ ธรรมชาติมากๆนะคะ คือทำมาเพื่อเป็นสีผิวของเราเลยนะคะ ซึ่งระหว่างการทาของเรานะคะ ในทั้งไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเนี่ย ตัวนี้จะช่วยนะคะ ลดปัญหาสิวที่เป็นสิวอักเสบนะคะ จะทำให้สิวนั้นยุบตัวลงได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่ตุนบอกไปก็คือสามารถใช้เป็น cover stick ก็คือเป็นการปกปิดเจ้ารอยสิวได้ด้วยนะคะ แล้วไม่ทำให้เกิดการอุดตันด้วย เพราะว่าตัวนี้ทำมาเพื่อสำหรับผิวที่มีปัญหาเรื่องของสิวจริงๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะมีราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แต่ว่าแต่ละที่ก็จะมีโปรโมชั่นแตกต่างกันไปนะคะ หาซื้อได้ตาม Boots นะคะ วัตสัน แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไป ตามโรงพยาบาลก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีส่วนลดแตกต่างกันไปตามโปรโมชั่นค่ะ ตูก็ recommend ตัวนี้เพราะว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถใช้เพื่อที่จะดูแลเรื่องของสิว และยังจะช่วยลดความกังวลความไม่มั่นใจของเรา เวลาที่เราเป็นสิวตูนเชื่อว่าหลายๆคนหมดความมั่นใจเนาะ ก็ใช้ตัวนี้สามารถช่วยรักษาสิวไปในตัว แล้วก็สามารถช่วยพราง พวกรอยความไม่มั่นใจของเราได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ตูก็ขอจบรีวิวของตัวเพียงเท่านี้นะคะ กับหน้าโล้นๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอรีวิวครั้งหน้านะคะ ก็ฝาก subscribe ตูนไว้ด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ